พอดีเด็กว่าตำปุ๊บมันจะก้าวมาเลยเด็กคน
อืม
ไอ้นี่เนี่ยหยันมัน
โอ้ เดี๋ยวนะคะ
เป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ มันต้องตัดให้ถึงดินเลยเหรอคะ
มันได้หกคืนหนาครับ
อ๋อตัดให้มันเลยเหรอ อ๋อ
มันคือครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเอาไว้ถึงดินมันได้เตะหรือหลัง
อืม
ถ้าเอาติด แบบ เนี่ยติดโก้ถ้าติดโก้มันต่ำยาก
อ๋อ
ตรง นี้จิ้มติดโก้
อ๋อยาวตีติดคอเดี๋ยวมันแตกใบเรื่อยๆนะ
ก็วันนี้มันทำยากเลยครับ
อ๋อ
มันนักตรงก็
มันนักตรงข้อด้วยนะ
ไม่ถึงเวลาป้าทำครับป้าทำยากครับ
ค่ะแต่มันเตี๋ยวปูเตี๋ยวนู่นนี่คือเอาไม่ได้ใช่ไหมคะนี่
ไม่นี่กลางเบอร์นี้คือว่าเอามันไม่ได้เลยครับ
แต่ข้างหลังเอาได้
ครับผม
อ๋อค่ะ
นี่ตำปันหนึ่งกิโลได้นี่ค่ะ
ลูกนึง
ดอนหู ตุ้ยมือแล้วงานนี้ ในใบมันอยู่เปลือค่ะ
ใบมันได้
ถ้าว่ายานมันนั่น
เนี่ยหยานเดียวใบ
ไอ้นั่นคือยานมัน
กับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใบมันเป็นแบบนี้
ในตรงที่เนี้ยครับ
ค่ะ อืม
นี่ไหวรบตั้งก็ได้เลยอันนี้ตอนนั้นเป็นนี้ครับ
อืม
เนี่ยคือว่าถ้ามันติดโก้ ติดโก้แบบนี้มันจ่ายมันไม่ได้ครับนี่
อ๋อ อ่าค่ะคือมันแตกมันหักได้นะ
ครับ
อ๋อเนี่ยแต่ข้อแบบนี้ไม่ได้ หลัง
ครับผม
อืมค่ะ เอาไปตัดค่อนก่อนก็ได้อ๋อตอนนี้มันเล่น
จ้ะ
อืม
ถูกนะครับ
ถึงตัวนี้เลย ถึงตรงตัดได้ถึงดินเนอะ
ครับ มันเตะคือหนาเลยครับซึ่งเดี๋ยวไปแม่โลกง่ายเนี่ยครับ
อ๋อต้องมีมือล็อกอยู่เลยนะ
ครับ
<laughs> ดีนะ
ช่วยๆกัน
ค่ะ กรงเนือนต้องใช้มากไหมคะหน่วยหนึ่งอันต้องใช้เยอะไหม
ตอน หน่วยใหญ่ก็จ่ายไล่เส้นครับประมาณ ตรงป้าไปโรคเล็กก่อนเลยว่า สี่เส้นนี้ได้ประมาณสัก แต่เดี๋ยวถึงครับคือว่าถ้าตัดไป มันจะ ปุก
อ๋อเราต้องเอาเต่าที่เราอีใช้เลยนี่นะ
ครับ
อ๋อค่ะถ้างั้นโดยปกติอันประมาณหนึ่งเส้นเต่าเนี้ย มันจะได้กี่เส้นที่เราใช้คะ
อ๋อเส้นขนาดนี้ประมาณ3 ถึง 4 เส้นปลดล็อกออกมันเนี่ยครับ
อ๋อ อืมค่ะ
แม่แกโลกับมือเนี่ยเดี๋ยวอันนี้
เดนค่ะ
ได้
ซึ่งนี่ในส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่แถวในป่าแบบนี้เลยเหรอคะ
กับ ในว่างหกยางปันนี้นะครับมันขึ้น
ต้องปลูกไหม
ไม้ครับตามธรรมชาติเลยครับ
ทำไม อ๋อค่ะ
แกน่าได้แต่ว่าใน หลังจากนี้ครับผมว่าน่าจะเอาไปปลูกที่ในสวนของผมมั้งเนี่ยลองขุดไปปลูกที่ในสวนของผมมั้ง
อ๋อ ค่ะอืม เดี๋ยวเลยอืม
เดี๋ยว ลอกเอาแต่เปลือกนอกมัน
คือที่ต้องเอาปลาปลายนี้ไม่ติด
อย่างนี้เราเอาได้
อ๋อมัน ค่ะ
พยายามตัดให้มันถึงดินเลยมันได้เรียกว่า
แตก ค่ะ
มันเป็นวัวนะคะข้างใน นะคะที่ มาแป๊บเดียว อืมช่วยอะ
ช่วยอ่ะ
เดินไหมป้า
ค่ะ ปกติปลายิดเดียวนี่นะ อืมอืม
เนี่ย
ใหญ่ทำชำนาญเลยนะ นี่ทำมาตั้งแต่เมื่อใดอะคะ
จะไม่พอของมัน
เด็กโผน
กี่ปีแล้วนี่คะทำมา
ไอ้ปีไหน
อ๋อแต่แรกกันเป็นคน ทำเส้นเองเหรอ
ทำเส้นเองนะ
ครับ เก็บวิทย์
ได้เลย
ได้ค่ะได้
ได้แหละ
ต้องเรียกว่า
เนี่ยกลุ่มมัน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
กลับ เอาเลย
แต่แรกตอนจะไม่พอโยนูทำได้เดือนหนึ่งหรือว่ากี่วันนักน้อยอะคะ
แกทำเลยแกทำได้ทุกสิ่งทำกล้องที่ใจบน ปืนเมืองนี่ก็ทำได้หมดจุ่มใจซ้อนนางไรกองเลยก็ทำได้หมด
นี่ได้
อืมค่ะ
คุมได้สิ่งเดียวนี่ได้แต่นี่อย่างเดียว
อืม
พอก็ทำเป็นเม็ด
ซึ่งยานลิเภานี้แต่แรกก็หาได้ปานนี้เลยเหรอคะยาย
ก็ตลอด
อ๋อ ถึงแต่แรกที่ว่าสร้างจากยานลิเภานี้ทำอะไรมั้งคะแต่แรก
ไม่ทำไรนี่ทำแบบตรง
เป็นกรงกันเหรอคะ
ตรงจริงเดียว
กรงนกเหรอคะ
ครับเนี่ยเป็นกลุ่มตอนคุ้มครับ
กรงนี้นะ
ครับ
พอทำดอกใหญ่หน่อยตอนออก
ไหวชายโตนกเองเลยเหรอคะ
ครับ
โตจริงเหรอยาย
ครับ
พอต่อ
โอ้โตครับ
แต่ว่าไม่ถึงว่าชายกับยานลิเภาเนี่ยนะ
ใจอันนี้นะ
อ๋อแต่วันนี้นี่เราไม่ได้เอามาใช้จริงเราไว้ใช้โชว์ใช้ค่ายนะ
ทำ
แต่แรกกันเอาไปใช้จริงเหรอยาย
ใจจริงเลยแต่แรกก็ไม่เจอกัน
ค่ะ ซึ่งเรามันทนว่ากันกับไอ้ที่เขาทำจากไม้ไผ่ไหมคะยาย
มันต้นว่าอะไรนี่ แต่แรกก็เดี๋ยวปลูกข้องมูนี่เดี๋ยวตาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ตา
อืม ถ้าคือ
ถ่ายได้เหรอยะ
กลางล่างนี้ ก็จะตากิ้วว่าพวกมันย่างได้ไง คิดว่าไงนกมันมากลางล่างนี่ไอ้มันเข้าด้านหน้าอย่างเดียวนี่ครับ
อ๋อค่ะยาย
ไม่ต่อใกล้ต่อนกแต่นี่
ไม่ว่าไม่ถึงทำกรงเนี้ยกรงกับยาหลีเผาแต่เด็กๆค่ายไหมคะ
ใกล้ จะทำใกล้
แต่เด็กกันค่ายแพงไหม
แต่แรกไม่เป็นไม่ปั่นเรือบ้านกัน
อ๋อแต่ว่ามันทนเลยนะ
ต้น
อืม
เป็นนกตอนตัวนึงปั่นเรือด้วย
ตัวนกโตแต่อยู่ข้างในกรงอะนะ
นั่นแหละ
ครับ
ตัวปั่นร่องปั่นร่าม
เนี่ยวิธี
อืมค่ะ
จะแต่
นี่ทำมากี่ปีแล้วนี่เล่ๆแล้วก็อีอ๋ออย่างลูกบ่าวเลยนะทำเทนนะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยวิธีการต่อขึ้นไป
5 ถึง 1,800นะ
ปั่นไปแต่ก่อน แต่แรกหลักษาเลี้ยงย้อนลอยได้
คุยเก่ง
ว่ามันอยู่เป็นรางเป็นนู่นตักเดียวครับ ต้องใจเย็น ใจเย็นมากแต่มัน นี่ผมมันแตกนี่มันทำยาก
อืมต้องแต่งเลยนะคะมัน
ครับ น้ำ เนี่ยเกวนอุ้มก้าวปลา
ไม่ปลื้อค่ะไม่ต้องเลยเดี๋ยวเราก็ไม่เจได้นานนี่ค่ะ ก็เลยต้องแยกกัน
เนี่ยมัน ช่วยมันช่วยอยู่ที่ตรงนี้นี่ครับ
อืม
ไอ้ตึง
อืม เส้นมันละยิดนี่นะเดี๋ยวต้องต่อ
อ๋อ ครับ ยังไงนี่เก็บไว้ข้างในใหญ่นกไว้ข้างในเนี่ย
อะ
ใช่นกโตไว้ข้างในเนี่ยพี่
อ๋อค่ะ
ถึงกับผลนกก้าวมันก็ ตัวอันนี้ไปตัวอันนี้ก็เนี่ยมันติดอยู่ในนี้ครับ
ค่ะอืม
นกเตี้ยนจะติดอยู่ในนี้เนี่ย
อ่าค่ะ อันนี้ใช้ได้จริงไหม
ใจได้จริงกัน
แต่ไม้หนอกคุ้ม
โชว์กัน
ไม้หนอกคุ้มเนี่ย
แต่ว่าถ้า ใจจริงกันต้องใช้เป็นกัวตรงนี้เผื่อมันหลายค่ายไว้เนี่ยครับ
อ่าต่างตัว
ต้องหนังโปร่งนู่นละ
คือ
อ่าค่ะ
ครับ
มันมีน้ำหนักกันนะ
ครับ
มันดีดด้วยวะ
ค่ะ
มันดีเร็วครับ
อืม อ่า
คือว่า สามารถป้าไป เจอไปแล้วกันได้เทียบพอก็ทำมาจุ่มใส่นางได้เป็นปีนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง
มีเดียวได้ไหมคะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ แม่ตอนนี้ก็อยาก ก็ก้อย
อ่าเป็น ราคาเท่ากันหมดเหรอคะ
ครับ
ที่เรื่องหนวล
อืมค่ะ ลองตึกกลับมาก็ได้
เขียนกันมากไหม
อืม ค่ะ
กับตัวนุ่นหน้านุ่นหลังเนี่ยกับที่ว่าพอบอกเลย
ค่ะ อืม
ก็นั้นเนี่ยเดินมาจากปอแล้วก็ ปอก็ทำมาจุ่มใส่นางได้เป็นปีเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง ผมก็เห็นปอก็ ตักอ่างเล่นมันไม่ได้ผม ครับผมลองเทือกตัวเล่นนะบอกว่าผมมาผมลองทำในที่ แล้ว พอทำดูทึกว่ามันจบ มันรัก
ค่ะ
เลยก็ทำลงเล่ ซึ่งกันนั้นเนี่ย
ก็เลยทำ
ครับ
ค่ะตอนนี้มาทำจริงจังแหละกี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ2 ปีครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ ไปจดทิ้นกาวตบเลว
อ๋อ
แล้วก็ไปโก้ไอ้หม้อพ่อโจ
ค่ะ
กับป้านแล้วครับ
อ๋อค่ะ ที่เราทำนี่ตอนนี้นี่เป็นอะไรมั้งนะคะเป็นกรงนกอย่างเดียวอะคะ
ครับเป็นกรงนกอย่างเดียวครับ
ค่ะทำจาก
ยานลิเป้า
ห้าอยากไหมคะในพื้นที่
ไม่ก็ยาก
ก็มันไม่ก่อยากครับเพราะว่า ถ้าไปตวนนี้
มันมีขึ้นทั่วไปนะ
ครับแล้วก็ จัก ที่วันครับไปเลยอีกตวนเหนือหลาเนี่ยครับเดี๋ยวเก็บจุ่มเอา
อ่า ค่ะ ซึ่ง ตามออเดอร์หรือเราทำเอง
กับ
วามหรือนะคะ
ตามที่เขาสั่งครับ
อ๋อค่ะแต่ละลูกนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณ3 ถึง 4 วันครับ
อ๋อค่ะราคาค่าอยู่เป็นปรือมัง
ประมาณ1,800ลูก
อ่าค่ะ นี่ตอนนี้คือนี่ใช้งานได้จริงไหมคะ
ใช้งานได้จริงครับ
คือเอาไปกรงไปต่อได้จริง
ครับ
ค่ะ
ไปต่อจริงก็ได้ป่าไปโจ้ก็ได้ครับ
อ่าค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาสร้างกันมาเยอะไหมคะ
ก็ ที่ว่าทำนี่เผื่อไปกัดจันในดาวกันครับ
ค่ะ ค่ะได้มากันเลยใช่ไหม
ไม้ที่ครับ
แต่ว่าไปเสนอค่ะ
โรอยู่ครับโรอยู่
อ๋อ
โรกัดจันดาวอยู่
ค่ะอืม
มีค่ายต่างได้มั้งอะคะ สองต่างค่าย
ต่างไล่ครับซึ่งเอาไปกว้าใกล้ที่ว่า วัง วังตีบตารู้กันกับติวว่าโยนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อ
ไปกว้าใกล้เลย
ค่ะ อืม